ครับ แต่อันที่สองไม่เต็ม
อันที่สองกำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
อันที่สองได้สี่ครับ
ทำให้ได้เต็มให้ได้ทำให้ได้เต็มให้ได้ ทำเลยลูกช่วงนี้ทำได้เลยค่ะ นะคะยินดีต้อนรับนักเรียนกลับมาเข้าสู่รอบที่สองของเรานะคะสำหรับการเรียนการสอนเนาะอ่า ช่วงแรกเนี่ยคุณครูให้ใบงานเราเรียนเรื่องของ Scratch เบื้องต้นเรามาทวนคำสั่งเบื้องต้นกันบ้างแล้วเพื่อไม่ให้นักเรียนลืมนะคะ ทีนี้สถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันค่อนข้างจะเรียนเรื่องของโปรแกรมลำบากพอสมควรนะคะก็เลยเป็นการทวนได้จากการออนไลน์แต่ครูก็ ครูก็บอกนักเรียนว่าเออให้ให้ลองใช้จากในส่วนของผ่านของ Google อะค่ะ นะคะผ่านของเว็บไซต์นะคะนักเรียน ทีนี้ก่อนที่เราจะหมดช่วงแรกเนี่ยคุณครูให้สองใบงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมคะสองใบงานเนี้ยเด็กๆทำจนกว่ามันจะได้สิบไปเลยนะคะเอาให้ได้เต็มเลย แล้วก็แคปภาพหน้าจอแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วย นะ อ่ะช่วงนี้รอ รอเพื่อนๆทำเดี๋ยวคุณครูจะปล่อย เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยงานชิ้นที่สาม สองสองชิ้นเนี่ยทุกคนได้ลิงก์เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม ทุกคนได้ลิงก์เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้เข้ามากี่คน ตอนนี้ได้ลิงก์เรียบร้อยหมดแล้วนะลูก ใช่ไหมฝากแจ้งเพื่อนๆด้วยโอ้เพื่อนๆกำลังเมามันในการทำเลย อ้าว ยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาอีกหนึ่งรอบนะคะของรอบที่สองนะ ของรอบที่สองนะ ของของรอบที่สองนะจ๊ะ อ้าวทีนี้เมื่อกี้เรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของ นะคะเรากำลังพูดคุยกันเรื่องของที่คุณครูให้ ใบงานไปเรียบร้อยแล้วสองสองใบงานเด็กๆทำเสร็จหรือยังสองใบงานได้เต็มหรือยัง นะคะ เด็กๆได้เต็มหรือยังได้ครบหรือยัง เป็นไงบ้างมันไม่น่าจะยากมากมากเกินความสามารถเนาะแคปหน้าจอส่งมาให้คุณครูอ้าวมีคนโชว์แล้ว มีคนโชว์สองใบงานให้ครูเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลย นะคะ ได้สิบทั้งสองใบงานด้วยเก่งมากๆเลยจะทำเป็นกลุ่มจะทำเป็นอะไรก็ไม่ว่ากันนะคะในชั่วโมงต่อไปนะคะขออนุญาตให้เด็กๆอ่ะเอ่อเตรียมเทคโนโลยีเตรียมโทรศัพท์ของตัวเองมายกเว้นคนที่ ไม่พร้อมจริงๆนะคะ ฟังคุณครูนะสำหรับคนที่ไม่พร้อมจริงๆ คือมันไม่มีจริงๆอ่ะแต่อยากเรียนไม่ว่ากันนะคะ เรียนกับเพื่อนก็ได้ แต่ว่าแจ้งให้ครูหน่อย แต่ใครที่มีประสิทธิภาพ มีพื้นฐานครอบครัว มีอุปกรณ์พร้อม รอบหน้าขอให้ connect เป็นเดี่ยวนะลูก เวลาคุณครูสั่งให้ใบงาน คุณครูคาดว่ารอบหน้าอาจจะมีการเก็บคะแนนในส่วนของ Scratch แล้วแหละนะ เป็นเดี่ยวนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นกลุ่มแล้วมันจะยกคะแนนเป็นกลุ่มรวมกันหมดเลยนะ ตอนนี้ทุกคนทำเสร็จสองใบงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมสองใบงานนะ ตอนนี้เข้ามาครบหรือยังอย่าเพิ่งเปิดนะมันเข้า เดี๋ยวจะเข้า อีกอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีจะเสร็จแล้วอ่ะเออตอนนี้เข้ามาครบทุกคนหรือยังลูก เข้ามาครบทุกคนยัง เดี๋ยวเราจะได้เก็บภาพหน้าจอก่อน เข้ามาครบหรือยัง ใครเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ครบแล้ว เปิดกล้องเลยลูก มีกล้องใคร ไอ้ยาดากล้องยาดายังไม่ได้เข้ามาเลย ยาดายังไม่เข้ามาเลยอ่ะ อ่ะ จัน กัด แล้วใครอีก ปอย โอเค ยาดายังไม่เข้ามาเลยอ่ะ เออเนี่ย พูดถึงอะนักเรียน connect แบบกัดอะกัดจะ connect ทิ้งไว้ใช่ไหมสุกัด connect ทิ้งไว้ใช่ป่ะ อีกเครื่องหนึ่งของใครเนี่ย ของกัดไม่ใช่เหรอ ของใคร เออ เนี่ย connect ทิ้งไว้แบบกัดก็ได้ ไปถ่ายรูปรวมกล้องเพื่อนก็ได้ไม่ว่ากัน อ่ะ เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สลูก เฟิร์สยังอยู่หรือเปล่าเฟิร์สยังอยู่หรือเปล่า
กลับมาแล้วครับ
โอเค open camera please open camera please น่ารักมาก เฟิร์สจะเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ยอด ตอนนี้ กิ้ง hey you hey กิ้ง hey hey open camera แต่ตอนนี้กล้องยาดาไปไหนเนี่ย ยาดามันยังไม่เข้ามาเลยอะส่งงานปุ๊บยาดาคุณของครูหายไปเลย เนยอยู่เหลือยาดา เมื่อกี้ยาดาเขามีกี่คน คนเดียวหรือสองคน คนเดียว คนเดียวเนาะยาดาคนเดียว กิ่ง กิ่งเปิดกล้องได้ไหมหนูอ่ะ ไม่เป็นไร I don't care พร้อมค่ะ หนึ่ง สอง พร้อมค่ะ พร้อมค่ะอ่าจ้า ปอย ปอยสวยยังลูก ปอยสวยแล้ว โอเค น่ารักมาก หนึ่ง สอง อ่ะนักเรียนคุณครูฝาก คุณครูฝากแจ้ง ฝากแจ้งหน่อย หนู ไอ ไอต้นอะไรนะ ต้นกล้า ต้นกล้าหรือต้นข้าวนะป.หกอ่ะ
กล้าค่ะครับ
กล้าค่ะ
เขายังหายใจอยู่ไหมลูก เขาเขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมลูก หนูเป็นพยานให้ครูหน่อยสิคุณครูอัดคลิปไว้ เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมลูก
มีอยู่ครับ มีครับ
อืม วิดีโอนี้เราอัดไว้แล้ว ทุกคนยังยืนยันให้ครูว่า เพื่อนยังมีชีวิตอยู่ดี โอเค เขาไม่เข้าเรียนของคุณครูเลย เด็กๆเป็นพยานให้ครูหน่อยนะ โอเคจำนั้น อ่ะทีนี้ เดี๋ยวเราพูดคุยกันในส่วนของรายละเอียดนะคะ เราบอกแล้วว่าอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้ง คุณครูจะให้เด็กๆทดลองในการเข้าแล้วนะ คุณครูจะให้เด็กๆทดลองเข้าไปในส่วนของ Scratch ออนไลน์แล้วนะ นะคะลูก ลูกจะต้องลองทดลองเข้าแล้ว แล้วเดี๋ยวลูกจะต้องทำการจับภาพแคปภาพหน้าจอมาให้คุณครู ฉะนั้นคุณครูขออนุญาตสั่งตั้งแต่ ชั่วโมงนี้ ให้เด็กๆลองไป search เด็กๆฟังนะ ให้เด็กๆลองไป search แล้วก็เข้าเข้าในส่วนของ Scratch ออนไลน์แล้วก็แคปหน้าจอส่งส่วนตัวมาให้คุณครู คุณครูจะได้รู้ว่านักเรียนเข้าเป็นเข้าได้แล้ว ชั่วโมงต่อไปเด็กๆจะได้เข้าไปทำคำสั่งใน Scratch ออนไลน์ให้ได้ นะคะ ตามนั้นนะ เด็กๆลอง search เข้าไปมันคงไม่ใช่งานที่ยากใช่ไหม เนาะ ตามนั้นนะลูกนะ ลูกทุกคนจะต้องส่งในส่วนของแคปหน้าจอการเข้า Scratch ออนไลน์ให้คุณครูได้แล้ว นะลูกนะคะ ฝากแจ้ง ฝากแจ้งเพื่อนๆด้วย กิ่งเพิ่งเปิดหูฟังใช่ไหม กิ่งหนู หนูเพิ่งเปิดหูฟังใช่ไหมเมื่อกี้เพิ่งได้ยินครูใช่ไหม เพราะว่า ไมค์กิ่งเพิ่งขึ้น กิ่งได้ยินครูตั้งแต่แรกไหมลูก ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะนักเรียน กิ่งไม่มีสัญญาณตอบรับกับคุณครูเลย <laughs> กิ่ง กิ่งได้ยินครูไหมลูกอ๋อ ไมค์หนูใช้ไม่ได้ใช่ไหมลูกอ่ะโอเค กิ่งได้ยินที่คุณครูสั่งงานไหมคุณครูรออ่านช่องแชทอยู่ ได้ยินไหมคะ มันเปิดไมค์ไม่ได้อ่ะไม่เป็นไร แต่กิ่งได้ยินคุณครูที่สั่งงานใช่ไหม ใช่ไหม ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้ยิน อ่ะ ตอนนี้กิ่งได้ยิน อ่ะ งั้นคุณครูทวนงาน เดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานใบที่สามไปในช่อง Facebook นะคะ ส่วนชั่วโมงนี้คุณครูจะให้หนูกลับไปลอง search ใน Google search หา Scratch แล้วก็คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ Scratch นะคะ คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ แล้วก็คลิกเข้าไปให้มันเจอในหน้าจอที่คุณครูทดลองทำให้แมวเหมียวมันเดินอะแล้วก็หมุนอะเด็กๆเข้าไปหน้าจอนั้นให้ได้ แล้วเด็กๆก็แคปหน้าจอส่งมาให้ครู นี่คืองานวันนี้นะ กิ่งได้ยินคุณครูใช่ไหมลูก ได้ยินไหมคะไหนพิมพ์มาในช่องสิอันนี้คืองานที่คุณครูสั่งได้ยินไหมคะ ครูว่า โอเค เพราะว่า ไอ้รูปไม้หนูขึ้นแล้วแหละมันใช้ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวข้อแม้ของเราคือสองใบงาน ใบพร้อมใบงานที่สามหนูจะต้องทำได้สิบคะแนนเต็ม สองหนูจะต้องไปแคปหน้าจอการเข้าโปรแกรม Scratch ออนไลน์ให้คุณครูนะจ๊ะเราจะได้เขียนโปรแกรมไปได้ไงลูกคุณครูอยากสอน หนูมีศักยภาพคุณครูอยากสอนอยากสอนให้หนูเขียนโปรแกรมได้รุ่นเนี้ยน่าจะโปรสุดแล้วในความรู้สึกครู นะคะ คุณครูเต็มที่แล้วประสบการณ์ครูหลายปีแล้วครูจะมาพยายามสอนให้นักเรียนคือเดิน Scratch ให้ได้เหมือนที่โรงเรียนอื่นเขาสอนให้นักเรียนทำได้คุณครูก็อยากทำแบบนั้นนะคะ โอเคนะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้ เราพอกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานใบที่สาม เข้าไปในกลุ่มเฟซ นะคะ ส่วน ไปฝากดึงเพื่อนกลับมาให้หน่อย นะคะเพื่อนที่คิดว่ายังมีชีวิตอยู่กรุณาแจ้งข่าวสารว่า กลับมาเรียนกับครูเธอลูกคุณครูให้อภัยแล้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะลูก นะจ๊ะอ่ะโอเคสำหรับชั่วโมงนี้พอแต่เพียงเท่านี้แล้วพรุ่งนี้ เด็กๆพรุ่งนี้เราบอกแล้วเราเปลี่ยนตารางใช่ป่ะไม่ใช่เราเปลี่ยนเราชดเชยตารางมาเป็นวันนี้แล้วใช่ไหมคะ ไม่ไม่ต้องถามหาคุณครูแล้วนะ โอเคไหม ไม่ต้องถามหาแล้วนะเราเรียนของชั่วโมงพรุ่งนี้เป็นวันนี้ไปเรียบร้อยแล้วอาทิตย์หน้า <coughs> อาทิตย์หน้านะคะเรายังเรียนในเวลาเดิมของเราอยู่นะคะได้ยินไหมคะอาจารย์เล่นกันสนุกเลย ไม่สนใจคุณครูเลยอาจารย์ฝากไปถึงน้องชายหนูลูกน้องหนูไม่มีคะแนนของครูเลยนะลูกหนูย้ำให้คุณครูหน่อย ไม่ค่อยเข้าเรียนเลยไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่เข้าเรียนเลยดีกว่านับครั้งได้จันฝากแจ้งนะจ๊ะ นะลูกนะ
ค่ะ
เออ ไม่เลยอ่ะงานก็ไม่กระดึบกระดับอะไรทั้งนั้นเลยลูก นะฝากดูน้องด้วยจันยังรับผิดชอบแต่น้องหนู ไม่ได้เศษหนึ่งส่วนแปดเศษหนึ่งส่วนสองพันของลูกเลย นะคะทำน้องให้รับผิดชอบเหมือนหนูด้วยอ้าวโอเคในชั่วโมงนี้ก็ยุติแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวส่งลิงก์ live worksheet ในส่วนของใบงานที่สามให้โอเคนะคะเด็กๆอ่ะ บอกทำความเคารพเร็ว เร็วเอาใครดีเอาจันไหม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณครู
คุณค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกโควิดยังมียังมีอยู่ป้องกันตัวเองดีๆสวัสดีค่ะ